สวัสดีครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งต้นอินทผลัมนะครับ เป็นต้นอินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อ มีอยู่ประมาณสิบห้าต้นก็เป็นต้นเนื้อเยื่อทั้งหมดนะครับ อาอาจจะมีคำถามจาก พี่น้องยังคนที่ยังบ่ทันรู้จักว่าต้น อินทผลัมเนี่ยก็ปลูกจาก เนื้อเยื่อ กับเพาะเมล็ดก็มีสองอย่าง แต่ว่าเพาะเมล็ดกับเนื้อเยื่อมันต่างกันจั่งใดเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะครับ สำหรับต้นต่อมาครับเป็นต้นที่สอง อันนี้ซื้อต้นมา อ่ามีมีมีหลายราคาแล้วแต่ว่าอ่าพันธุ์อิหยังแต่ว่าในสวนเนี่ยมี บาฮีแดง บาฮีเหลืองโคไนซี่ ฟูเดลี่แล้วก็นาวาเดอร์ มีอยู่ประมาณสี่ สี่สายพันธุ์ราคา จักบาท ถ้าหากว่าเป็น มันมันมันแล้วแต่แลบอะครับถ้าหากว่าแลบ ดี พี ดี หรือว่าเนื้อเยื่อมาจากอังกฤษจังซี่ราคาก็จะอันหนึ่งถ้าหากว่า ต้นมาจากอิหร่านราคาก็ ก็อีกแบบหนึ่งแต่ทางทางนี้ก็ขึ้นว่าต้นมันมันสูงขนาดใดแต่ถ้าหากว่ามันเป็นต้นพันธุ์มาจากแคปซูล มันก็จะมีราคาต่างกัน ถ้าหากว่าของอิหร่านเนี่ยอันนี้หมายถึงว่าประมาณราคาตอนที่ผมซื้อมาได้ป่ะครับประมาณปีหนึ่งเลยล่ะ ถ้าหากว่าของอิหร่านเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน ถ้าหากว่าเป็นของแลบ อังกฤษก็ประมาณ สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม ประมาณเนี่ยครับราคาตอนนั้นนะนะแต่ว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณปีหนึ่งแล้วครับผมก็บ่รู้กันว่าราคามันจะต่างกันปานใดแต่ว่าผมว่าน่าจะจะบ่ต่างกันมากนะครับ อ่ามาเบิ่งต้นที่สามครับ แต่ว่าทั้งเบิดสิบสี่ต้นนี่ผมก็จำบ่ได้หรอกว่าต้นใดมันเป็น โคไนซี่บาฮีแดงบาฮีเหลืองนาวาเดอร์ ก็ก็บ่รู้เพราะว่าตอนปลูกนี่ก็คือปลูกเลยพอมันใหญ่ขึ้นมานี่ก็บ่รู้ว่าต้นใดเป็นต้นใดสิอีกสิฮอดอีกทีหนึ่งสิรู้อีกทีหนึ่งก็คือตอนที่มันเป็นหมากพุ่นแหละ นะครับ อ่ะถามว่า ตอนที่ซื้อมาต้น จากแคปซูลน่ะต้นจักบาทอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งต้นนะครับผมมีตัวอย่างอ่ะ เนี่ยประมาณประมาณเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าต้นนี้เป็นเพาะเมล็ด อ่าผม ถอนมาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างว่าต้นประมาณนี้แหละครับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน สองพันสามร้อย ประมาณนี้แล้วแต่แลบนะครับ แล้วเป็นหยังบัดนี้อ่าเป็นหยังคำถามต่อมาเป็นหยังเพิ่น เอ่อคือปลูกเพาะเมล็ด เป็นหยังบางคนคือปลูกเนื้อเยื่อ มันก็จะมีข้อแตกต่างกันไปครับ เดี๋ยวผมจะมาเว้าต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อ่าต้นต่อมานะครับก็ เป็นต้นอินทผลัม ปลูกได้ เอ่อเดือนเมษาครับ แต่ว่าก่อนมาปลูกเนี่ย หลายคนคนจะถามว่าเป็นหยังคือต้นใหญ่แท้ เพิ่งเอามาปลูกได้เดือนเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา อ่ะประมาณสามเดือน เป็นหยังคือต้นใหญ่แท้ตอนที่ผมซื้อมาจากแคปซูลน่ะ ผมเอามา ใส่ กระถางไว้ก่อนประมาณห้าหกเดือนน่ะจึงจะเอามาปลูกอะครับ เพราะฉะนั้น จากแรกๆผ่านมาอีกประมาณหกเจ็ดเดือนเนี่ยต้นมันก็จะสูงขึ้น ขึ้นพอสมควรแล้ว แล้วเอามาลงหลุมเนี่ยสามเดือนเนี่ยต้นขยายเร็ว เพราะว่าหากมันหลาย ถ้าเป็น อ่าอินทผลัม อ่า จากต้นเนื้อเยื่อเนี่ยคือหากมันจะมันจะหลายแห้งมันจะบ่คือ คืออ่าอินทผลัมที่เฮาเพาะจากเมล็ดอะเมล็ดนะครับ อ่าสำหรับต้นต่อไปครับต้นกะ ลำต้นก็ใหญ่ ใหญ่อวบ กำลังแตก ใบ อาจจะมาเว้าต่อนะครับสำหรับเพาะเมล็ดนะ บางคนเนี่ยเวลาไปซื้อที่ร้าน หรือว่าสั่งมากินจั่งซี้นะครับ บางคนเขาบอกว่าบ่เคยกินแล้วเวลาซื้อมากินเทื่อแรกเนี่ยก็ อ่าก็รสฝาด เห็นเขาบอกว่ามันหวานมันหวานมันหวาน แต่ว่าเจ้าของไปซื้อมารสฝาด นั่นอาจจะแปลว่า อ่าซื้อ จากคนที่เขาปลูกจากเพาะเมล็ดก็ได้ เพราะว่าคนที่ ปลูกจากเพาะเมล็ดเนี่ย มันจะฝาด มันจะบ่คือเนื้อเยื่อ ถ้าหากว่าเนื้อเยื่อเนี่ย ต้น ต้นมันจะ จะบ่บ่ บ่แปลก นะครับ สวัสดีครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งต้นอินทผลัม ปลูกได้สามเดือน เป็นต้นพันธุ์เนื้อเยื่อ ตรงนี้ก็อยู่ อ่าอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นอยู่บ้านปวก นะครับ อาจจะมาเล่าให้ฟังว่าต้นอินทผลัมเนี่ย ก็คือเวลาปลูกเนี่ยก็ปลูกอยู่ อยู่สองอย่างละกัน ปลูกจากเนื้อเยื่อ กับเพาะเมล็ด เนื้อเยื่อกับเพาะเมล็ดมันต่างกันจั่งใด ถ้าหากว่าเราซื้อต้นเนื้อเยื่อมาปลูกเนี่ย นั่นแน่นอนว่ามันจะเป็นตัวแม่ แล้วก็มัน มันจะบ่เปลี่ยน บ่บ่ต้องมาลุ้นว่าเราปลูกแล้วมันจะเป็นตัวผู้หรือมันจะหวานหรือบ่หวานจั่งซี้นะ แต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อมาจั่งใดก็เป็นตัวแม่อยู่แล้ว ออกลูกออกหน่วยแน่ๆนอน แต่ว่าส่วนจะหวานขนาดใดอะ มันอาจจะอยู่ที่การรักษาของเรา การดูแลของเรานะครับ หวานน่ะหวานอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแค่ว่าจะหวาน อ่า รสชาติแบบใดอะไรยังไงประมาณเนี้ย เราก็ต้องมาดูแลต่อครับ แล้วก็สำหรับเพาะเนื้อเยื่อ เพาะเนื้อเยื่ออีกอย่างหนึ่งข้อแตกต่างจาก เพาะเมล็ดก็คือราคามันแพง เพราะว่าต้นหนึ่งนะ ถ้าหากว่า เราปลูก เราซื้อมา จากแล็บต่างๆเนี่ย ราคามันก็พอสมควร อันนี้จากแคปซูล แคปซูลเนี่ย ถ้าหากว่าส่วนมากที่เขาซื้อมา ถ้าหากว่าเป็นแล็บอังกฤษ ราคาก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท อันนี้จากแคปซูลเลยนะ สองพัน สองพันสอง สองพันสาม ประมาณเนี่ย แล้วก็และ แคปซูลที่มาจาก อ่า แล็บ อิหร่าน ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน ประมาณเนี่ยครับ แล้วแต่ว่าเราจะสั่งซื้อจากไส ราคาจะบ่ต่างกันมาก ประมาณสักร้อยสองร้อยประมาณเนี่ยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ต้นนะว่าต้นมันจะสูงขนาดไหนนะครับ อันนี้คือจะลองคิดเบิ่งว่าการปลูกอินทผลัมเนี่ยมันก็จะเป็นการลงทุนค่อนข้างสูง ถ้าหากว่าบ่มีเงินเนี่ย อ่า หรือ บ่มีต้นทุน มันก็จะลำบากนิดนึง แต่ว่าส่วนมากอ่ะ คนที่เขาบ่มีต้นทุนเนี่ย เขาก็จะเอาเม็ดไปปลูก แต่ถามว่าเอาเม็ดมาปลูกเนี่ย มันก็จะมีทั้งข้อดีกับข้อเสีย เอาง่ายๆว่าข้อเสียมันจะเป็นแบบใดนะครับ ข้อเสียของมันก็คือว่าเวลาเรามาปลูกนะ เราต้องลุ้นหลายต่อ ลุ้นต่อที่หนึ่ง นะ ลุ้นหนักกว่าลอตเตอรี่อีกก็ว่าง่ายๆ ลุ้นต่อที่หนึ่ง เราต้องมาปลูก กว่าเราจะรู้จักว่า มันจะเป็นต้นผู้หรือต้นแม่ ก็ต้องใช้เวลา โอ้ กับ นานน่ะ เป็นปีสองปีจนกว่าว่ามันจะ จะ จะมี จะออกผล หรือพอสังคนที่เขาเก่งจริงๆเนี่ย เขาก็จังสังเกตได้ว่าต้นนี้มันเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ ถ้าหากว่าเรารู้ อ่ะ ลุ้นแล้ว ต้นนี้มันเป็นตัวแม่แน่นอน มันจะมีหมาก เราก็ต้องมาลุ้นต่อว่า ต้นนั้น รสชาติมันจะฝาดหรือมันจะหวาน แต่ว่าส่วนมากบอกเลยครับ คันเราปลูกนี่ประมาณสิบต้นนะ จะเป็นต้นผู้อยู่ประมาณสัก เจ็ดต้น แปดต้น อีกสองต้นก็จะเป็นต้นแม่ แล้วก็ต้นแม่สองต้นน่ะก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่า มันจะฝาดหรือบ่ฝาด แต่ถ้าหากว่าโชคดี มันเป็น มันกลายพันธุ์ต้นนั้นหวาน เฮาก็สามารถได้พันธุ์ใหม่ๆมา เฮาสามารถตั้งชื่อพันธุ์เจ้าของได้ ในสวน แต่มันก็มีโอกาสค่อนข้างจะน้อยอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาเลยบ่กล้าลุ้น ลองนึกว่าถ้าหากว่าเฮาปลูกอยู่สวนเฮาเนี่ยประมาณสักปลูกจากเพาะเมล็ดนะ ประมาณสัก ร้อยต้น ผ่านไปประมาณสักปีหนึ่ง สองปีอ่ะสองปีแล้วกันมันเป็นหมากเนาะ สองปีสามปี ร้อยต้น เสียปุ๋ยไปเท่าไหร่เสียเวลาไปเท่าไหร่ ถ้าหากว่ามันเป็นตัวผู้เบิด หรือเป็นตัวแม่แค่สองสามต้นแล้วก็ส่วนตัวแม่ก็มีรสฝาดนำจะมีความรู้สึกจั่งใดบางสวนเนี่ยเขาเขาตัดทิ้งเขาโละทิ้งต้องไปซื้อแบบเนื้อเยื่อมาปลูกอะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างของมันสำหรับเนื้อเยื่อกับเพาะเมล็ดนะครับ อ่าต้นต่อมานะครับก็จะมาเว้าเรื่องเวลาคนไปซื้อกินน่ะคนแบบ บ่รู้ว่า อ่าอินทผลัมเนี่ยมันปลูกแบบใดมันปลูกจากแบบใดมันจึงหวานหรือรสชาติมัน ฝาดบางคนไปซื้ออยู่ตลาดแบบเนี้ยซื้อมากินเห็นคนเขาบอกว่าหวาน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 เฮ้ยเวลากูไปซื้อเป็นหยังมันคือฝาดแท้นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เขาปลูกนะเขาปลูกอาจจะปลูกจาก เพาะเมล็ดก็ได้เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นเนื้อเยื่อเนี่ยมันหวานอยู่แล้วแหละ แต่ว่าจะหวานน้อยหวานมาก หวานขนาดใดเนี่ย ก็อยู่ที่การดูแลอีกที่หนึ่งอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การปลูกอินทผลัมเนี่ย จากเนื้อเยื่อกับเพาะเมล็ดมันก็จะมีข้อแตกต่างกันนอกจากข้อแตกต่างในเรื่องการลงทุนแล้วก็ การเวลาเวลาปลูก แล้วก็เรื่องของ ผลผลิตนำก็ลองเบิ่งว่าถ้าหากว่าเราลงทุนได้หลายอะขายบ่ได้เสียเวลาไปเป็นสองปีสามปีแล้วก็ต้องมาโละทิ้ง มันก็จะเสียเสียดายเวลาเสียดายเงินนำเสียดายปุ๋ยนำ นะครับอีกสำคัญนะมันก็จะขายบ่ออกเขาก็จะสู้คนที่เขาปลูกจากเนื้อเยื่อบ่ได้นะครับ อ่าต่อมานะครับ อ่าในสวนผมเนี่ยมีอยู่ประมาณสักสิบสี่นะสิบสี่ สิบห้าต้น ปลูก ปลูกข้างๆสวนทุเรียนนี่แหละครับ เนี่ยสวนทุเรียนที่ถ่ายไปให้เบิ่งก่อนหน้านี้นะ เพราะว่า กระแสมันก็มาแรงช่วงหนึ่งอะนะปีที่ หลายๆปีที่ผ่านมา ราคามันก็ค่อนข้างดีก็เลยอยากบ่อยากปลูกทุเรียนอย่างเดียวปลูกอินทผลัมไปนำเวลาขายเนี่ยก็จะได้ขาย สองอย่าง เอ่อคู่กันบ่ต้องขายแค่ทุเรียนอย่างเดียวเอ่ออินทผลัมอ่ามีหมาก มีผลเราก็ยังขาสามารถขายต่อได้นะครับ อ่าอยู่สวนผมเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่ สี่สายพันธุ์ มีบาฮี แดงบาฮีเหลือง โคไนซี่ นาวาเดอร์ แล้วก็ฟูเดลี่ ถามว่าราคามันต่างกันบ่ต่างกัน นะครับ รสชาติแต่ละพันธุ์ก็ต่างกัน อ่า ถ้าถ้าเป็นบาฮีเหลืองเนี่ยลูกมันก็จะเหลืองๆบาฮีแดงลูกมันก็จะเป็นสีแดงๆนะครับ แต่ว่าราคานะถามว่าบาฮีคือกันราคาก็ต่างกันนะบาฮีเหลืองเนี่ยราคาก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท ก็แล้วแต่แลบเหมือนเหมือนที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับแต่ถ้าหากว่าเป็นบาฮีแดง ราคาก่อนจากแคปซูลก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็ผมซื้อมา แปดพัน บาทต้นจากแคปซูลนะ แปดพัน บาท นะครับ อ่าฟูเดลี่ก็ประมาณ สามพัน สามพัน กว่าบาท สามพันห้าร้อย นี่แหละ นาวาเดอร์ก็ประมาณ สี่พัน ต้นหนึ่งนะ ก็แล้วแต่ อ่ามีสายพันธุ์อื่นที่แพงกว่านั้นอัมเอสดาฮานเสียต้นละประมาณ เก้าพัน หมื่น นะครับจาก จากเนื้อเยื่อจากแคปซูลนะนะเป็นเป็นต้นเนื้อเยื่อจากแคปซูลเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยคนปลูกหลายแล้วบางคนเขาก็จะปลูก เขาก็จะไปซื้อ ต้น นอมันอ่ะนอมันจากสวนใหญ่ๆเขามีนอขายอยู่แต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะให้ไปซื้อเนื้อเยื่อนั่นแหละมาปลูก รับรองว่ามันจะโตเร็วถ้าหากว่าเราซื้อนอมาปลูกเนี่ยผมลองซื้อมาแล้ว โตช้าแล้วก็ตายพร้อมก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับ จาก ประสบการณ์ละกันครับก็เป็นต้นเนื้อเยื่อดีกว่าถึงมันจะแพงแต่ว่า มันก็มันก็คุ้มค่านะครับ อ่าสำหรับต้นต่อมาครับ อ่าในสวนผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าประมาณ สิบสี่ สิบห้า ต้นเนี่ยสามประมาณสี่สายพันธุ์ห้าสายพันธุ์เนี่ยผมจำบ่ได้ว่าต้นไหนเป็นโคไนซี่บาฮีเหลืองบาฮีแดงก็จำบ่ได้หรอก แล้วก็มันมีต้นหนึ่งเป็นตัวผู้กานามิ ต้นกานามิเป็นอินทผลัมต้นผู้ เบิ่งทรงแล้วก็จะเป็นต้นนี่แหละมันบ่คือชาวบ้านเขาใบมันก็จะ อ่าน้อยๆหรือจักแม่นบ่บุผมก็บ่รู้คือกันจำบ่ได้เนาะแต่ว่าในสวนเนี่ยสิบสี่ สิบห้าต้นเนี่ยก็จะมีต้นหนึ่งที่เป็นต้นผู้ครับเพราะว่า อินทผลัมเนี่ยบ่แม่นว่าเราปลูกไว้ซื่อๆมันก็จะเป็นหมากนะ เราต้องผสมเกสรนำตัวผู้กับตัว อ่าต้นต้นผู้กับต้นแม่ละกัน มันก็จะมีเกสรนะมันก็จะมีวิธีการของมันอยู่สำหรับผู้รู้อยู่เพิ่นก็จะลงคลิปไว้นะแต่ว่าผมอะบ่ถึงขั้นนั้นหรอกเพราะว่าเพิ่งเอามาปลูกใหม่เองเพิ่งลองเบิ่งละกันเห็นมันมาแรงก็เลยลองเบิ่งว่าปลูกเบิ่งมันจะเป็นจั่งใดนอกจากปลูกทุเรียนแล้วก็อยากปลูกอันนี้เสริมเติมเข้ามาเวลาขายเนี่ยจะมีหยังขายหลายๆอย่างนะครับ มาเว้าเรื่องราคาเนาะถ้าหากว่าในเมืองไทยเนี่ยเฮาคนไทยก็จะมักกินแบบ กินแบบดิบอะ กินแบบดิบเพราะฉะนั้นพันธุ์ที่นิยมปลูกในเมืองไทยเฮาก็จะเห็นกันหลายๆที่เขาเอามาขายก็มีบาฮีเหลืองอ่าลูกเหลืองๆบาฮีบาฮีแดงเนี่ยก็บ่ค่อยเห็นเพราะว่าต้นมันแพง บางคนเขาก็บ่ค่อยอยากบ่ค่อยปลูกนะสำหรับคนมีเงินเขาก็จะมีปลูกไว้ประดับสวนอยู่นะต้นอ่าบาฮีแดงอัมเอสดาฮานจั่งซี้นะมันก็ มันก็จะมีประดับสวนสำหรับคนเขาเขาพอพอมีเงิน อ่าแต่ถ้าหากว่าคนต้นทุนบ่หลายเนี่ยเขาก็จะปลูก อ่า ที่นิยมกันกับบาฮีเหลือง ราคาก็จะต่างกันนะครับ อ่าบาฮีเหลืองเนี่ยบางสวนเขาก็จะ อ่าคัดใส่เออก็จะเกรดหนึ่งโลละสามร้อย โลละสี่ร้อยก็ว่ากันไป แต่ถ้าหากว่าลูกน้อยๆก็โลร้อยห้าสิบ สองร้อยประมาณนี้นะครับ สำหรับพันธุ์อื่นบาฮีแดงอัมเอสดาฮานเนี่ยก็จะแพง อ่าโลละอัมเอสดาฮานเนี่ยก็โลละห้าร้อย โลละเจ็ดร้อย นะครับก็แล้วแต่ว่า อ่า ใส่ขนาดใด แต่ว่าต่ำๆเนี่ยถ้าอัมเอสดาฮานรสชาติมันดีนะมันหวานถ้าหากว่าไผบ่เคยชิมก็ลองชิมเบิ่งก็ได้ครับในเน็ตใน YouTube ก็มี แต่ว่าเราก็ต้องอ่าสั่งซื้อ ในที่ที่แบบเชื่อใจได้เพราะว่าบางที่เราเราสั่งซื้อเราบ่เห็นหน้าเห็นตากันน่ะเนาะบางทีเขาส่งมาแบบใดจั่งซี้นะเออส่งมาแบบใดอ่าเป็นพันธุ์จากเนื้อเยื่อหรือเพาะเมล็ดเหมือนที่พวกผมเว้านั่นแหละถ้าหากว่าเจอรสฝาดเนี่ยมันก็บ่คุ้มกันเสียเงินตั้งห้าร้อยโลหนึ่งนะครับบางที่ก็เจ็ดร้อยก็แล้วแต่ไซส์เนาะเพราะฉะนั้นหากว่าเราจะซื้อจากเน็ต เราก็ลองเบิ่งนิดนึงว่าอ่าเชื่อถือได้บ่นะครับ อ่าเวลาการปลูกนะสำหรับในสวนผมเนี่ยคือเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ต่ำอะครับก็เลยยกคูขึ้นแบบนี้คือคูทุเรียนแหละ เออยกคูขึ้นแบบนี้ ก็ปลูกเลย อ่าตอนปลูกก็ บ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยัง ก็ใส่แค่ อ่าไตรโคเดอร์มา แค่นั้นแหละครับแล้วก็ปลูกปกติทั่วไปเหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไปนี่แหละ มันก็ใหญ่อยู่นะปกติ แต่ว่าถ้าหากว่าใหญ่กว่านี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาหลายกว่านี้พวกด้วง แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ถึงขั้นนั้นนะครับก็เรียนรู้กันไปก่อนเนาะ แล้วก็คนอาจจะถามว่าต้นเพาะ ต้นต้นเพาะเนื้อเยื่อจากแคปซูลเนี่ยต้นสูงประมาณส่ำใดเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้เบิ่งนะ เนี่ยต้นประมาณส่ำนี้ครับ เนี่ยต้นประมาณส่ำนี้แหละ จากแคปซูล แล้วแต่ว่าจากแลบใดนะแต่ว่าส่วนประมาณนี้นะครับแต่ว่าต้นนี้มันเป็น อ่าเพาะเมล็ด อ่าผมถอนขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมทั้งหลายก็คือ เบิ่งเบิ่งว่า มันต้นประมาณใดนะก็ประมาณนี้แหละครับ สองพัน สองพันสามร้อย เนาะแต่หากว่าคนที่เขามาเก็งกำไรต่อเขาเอามาเพาะชำไว้สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนจังซี่ราคามันก็จะสูงขึ้นจาก สองพัน ก็จะเป็น สองพันห้าร้อย สามพัน แล้วแต่ใส่นะครับแต่ราคาจากแคปซูลนี่ก็ประมาณนี้แหละ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสองร้อย สองพันสามร้อยครับแล้วแต่แลบแล้วก็แล้วแต่ว่าจากสถาน ที่ซื้อ อ่าหม้องใดแต่ว่าบางที่เฮาก็เวลาเฮาจะซื้อก็ต้องก็ต้องเบิ่งนำนะครับบางที่เขายัดไส้เฮาจั่งซี้นะเพราะว่า คันเฮาคันเฮาไปซื้อ อ่า ที่เชื่อถือบ่ได้ว่าซั่นเถาะ มันอาจจะโดนยัดไส้ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะบ่คุ้มกันเวลาเราเอามาปลูกลองนึกเบิ่งว่าสองปีสามปีกลายเป็น อ่า ต้นบ่แม่นเนื้อเยื่อแบบนี้มันก็เสียความรู้สึกเสียเวลา บางทีอาจจะถอดใจไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ระวังนิดนึงนะครับการซื้อพันธุ์นะ อ่าสำหรับคนอยากปลูกนะครับบางที่อยากปลูกไว้กิน อยากปลูกไว้ให้ลูกๆหลานๆกินจั่งซี้ซื้อต้นหนึ่งสองต้นมาปลูกก็ได้ครับปลูกนำคันแท่นาใกล้ๆบ้าน แบบนี้ก็ได้เพราะว่าเวลามัน อ่าเป็นหน่วยมาเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยมันก็ มีหลายจันนะบางที ห้าจันหกจันสิบจันก็มี แล้วมันก็มีอายุค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นน่ะมันสามารถกินได้เรื่อยๆสามารถ กินในครอบครัวฝากลูกฝากหลาน อ่าฝากเพื่อนบ้าน ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนอยากปลูกนะผมก็แนะนำให้ซื้อต้นเนื้อเยื่อ จากแคปซูลมาปลูกนะครับ ตอนนี้มีหลายอย่างที่เขาเขาเอามาปลูกกัน อ่า หน่อมันเออแต่ผมก็บ่แนะนำหรอกเพราะว่า มาปลูกแล้วมันมันโตโตช้า โตช้า แล้วอีกอย่างราคามันก็บ่ค่อยต่างกันปานใด นะครับ จั่งใดเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ เป็น ต้นอินทผลัมนะครับปลูกได้ประมาณสามเดือนกว่าแต่ว่าก่อนปลูกเนี่ยก็เอามาชำไว้ก่อนประมาณ ห้าหก เดือนพุ่นละค่อยเอามาปลูกลงดินนะครับ จะอนาคตจะเป็นจั่งใดก็จะเอามาอัปเดตให้พี่น้องอ่า มาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับขาดตกบกพร่องตรงใดก็ขออภัยเด้อครับเด้อเพราะว่ายังเป็นมือใหม่อยู่ฝากช่องนี้ไว้นำนะครับแล้วก็จะอัปเดตทุเรียนนะครับเพราะว่าต้นอินทผลัมเนี่ยก็ติดสวนทุเรียนเลยเนี่ยข้างๆกันนะครับ มีกล้วยมีมีหยัง บรรยากาศทุ่งนาตอนค่ำๆนะครับก็มีสวน อ้อยสวน มีมีข้าว นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยนะครับสามารถคอมเมนต์อ่า อ่าชี้นำ หรือว่าแนะนำได้นะครับ อ่าเอาไว้คลิปหน้าจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ